มุมหน้าได้อยู่
แสงไม่พอก็เอาหงก็ได้พี่
ไป
นี่เรามาหาซื้อนี่ครับได้ที่ร้านนี้
สลิเตอร์บอยทำหนังกับสลิเตอร์บอยแล้วพี่ก็
เราไปเก็บไว้ทำหนังสลิเตอร์บอยเรานะครับ
ไปครับใช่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 
อันนี้ครับนี่เราได้อุปกรณ์แล้ว
อุปกรณ์ชิ้นแรก
โอเคครับเราไปกันต่อครับ หาอุปกรณ์ทำหนัง
นี่ไงคลิปแรก
เฮ้ยขอ
ขี่ไปหัวหินไงบอยเรา
เออว่ะ
เอาพี่ขวัญไปเอง
เออผมพระเอก
ไอ้หวานพระเอกนะ
นี่จะเป็นทวงรางวัลคืน
เสร็จแล้วก็ไปแวะ
โหรางวัลนี่โจรมาก
แถวพวงมาลัยเพชรบุรี
ไอเนี่ยไอช็อตเด็ดของทางไปหัวหินคือไปแวะซื้อ
เอาไปติดท้ายรถอะไรจริง
แวะซื้อพวงมาลัยเพื่อสักการะ
คนเดียวอ่ะเอาไปติดท้ายรถหรอ
แล้วเขาก็หายไป
ฮาเลยฮา
มีบรรยากาศโอเคเลยครับเนี่ยที่นี่
รถใครว่าง ไอรถตำรวจเนี่ยฮะ ฉายารถ
อิมเมจเลยนะกลายเป็นรถแท็กซี่เลย
ครับ ครับ ตะกี้ให้แบงค์อะไรมาเอ่ย
ให้แบงค์พัน
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
เกือบแล้วพี่เจ
ถึงว่าเอ๊ะทองคำดูไม่มีทองทอน
แวะดูของ
ซื้อยังไง มีร่มหนึ่ง
ดูภาพลักษณ์ไง
เออนะ
ซื้อถามในห้างว่าแพง
800ท่านก็เอาแบบไม่ลงสีดิ พอที่แขวนอยู่ราคาไม่ใช่ย่อยนะเนี่ยร้าน พอที่แขวนอยู่ทำได้ ตัวสีขาว คือตรงไหนแล้ววะ
โป่ง นี่ พี่โตลงจะซื้อสร้อยตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ซื้อให้ใครต้องดูด้วย
อ๋อ
อย่าพี่โตเหรอใส่สร้อย ขวัญหมวกแอเรีย ให้เท่าไหร่ ผมว่าสักสี่
ไม่อยู่ แปด
แอเรียนอกนะแอเรีย US นะ
แปด
แตกอ่ะ
แปดประมาณแปดอะเธอไปถามเหรอ
มือสองก็สักสี่นะ เอ๊ะมอง
ต ลงเลือกไม่ได้เลย
โจเดินไปไหนเนี่ย
ขายเป็นของวิบากขาย4,000 4,500แก๊ปมันหักนี่ได้เลยนะเว้ย
อ๋อ พับได้
แค่ลงล้มไปกระแทกปุ๊บ
อ๋อคือไม่ให้แบบมีคนมาซื้อของไม่เอาเลย
ของไม่ของใส่ยังขาดอยู่แล้ว
เอาไปประยุกต์
เอาว่านี่ ถามไหม ถามดิ ถามแล้ว
ได้นี่มึงนะ ต้นแบบที่ตัดไอ้เนี่ยกระดาษเป็นโลกไอ้คอมพิวเตอร์ มีขาย50 บาท20 บาท50 บาท เอาวะ มีคนบอกว่าทำอะไรไปตัดอ่ะโอ้ยขยาย ตัวใหญ่ เนี่ยเอาว่าอะไรเนี่ย เอาวะ
อันไหน
เท่าไหร่อ่ะพี่
ครับผม
ไอ้ที่เป็นรูปไอ้สกูตเตอร์
ถ้าเป็นเวปป้านี่150 บาทครับ
150
แล้วแต่จำนวนแผ่นนะครับถ้าแบบไหนที่มีแผ่นเดียว20 บาทจ้ะ
แผ่นเดียวบ้างอย่างเงี้ย
ยังไงครับ
เวสป้าเนี่ย
เวปป้านี่ประมาณ10 กว่าแผ่นนะครับ
10 กว่าแผ่น
ดูก่อนได้ทำได้จ้ะตัวเล็ก20ครับวงกลมหัวใจ 40 ครับ
เอาวะเอาไปเป็นแบบ
เออว่ะ ลองไปดู
เนี่ยครับแคตตาล็อกหัวมุมนี้ก็จะมีราคาบอก
แล้วมีลาย อื่นไหม
เวปป้าสึกจะมี น่าจะมีนะครับมี2สี
อันไหนบ้าง
มันอยู่ข้างในอะค่ะ ให้เลือกเอา มันจะมีสีแบบนี้
อ๋อ
ใช่ปะกับสีแบบ เป็นธงชาติแบบนี้กับ
อืม
ใช่ปะ ที่มันจะมีในแคตตาล็อกอะค่ะ เห็นน้องเขาบอกว่ามันจะเลือกแบบนี้ได้ที่เป็นเบาะใช่ปะ
ใช่ฮะ เกาะเป็นสี
เอาวะเอาดิ
มันจะเป็นในนั้นนะคะ
ไอ้แล้วนะกิจกรรมละลายพฤติกรรม
วงกลมหัวใจ 40 ค่ะ ตัวเล็ก20 บาทค่ะ
ทุกคนมาช่วยกันต่อ ทุกคนมาช่วยกันต่อ
เนี่ยไปขาย
ต่อแป๊บเดียวแล้วก็ห
เพิ่มสเกลใหญ่ๆเทพเกิน
มาพี่โตจัดการ เรียบร้อย
เอาไปอันหนึ่งอ่ะ
มันเนียนจังวะ
X หรือว่าเนี่ย
มีใช่ไปธรรมดา
เหรอมีแบบเดียว
ขอบคุณค่ะ
แล้วบาง50อะไร
ถ้าโป่งมันเป็นลายอย่างนี้
ตัวนี้180ค่ะ
มีถุงไหม
150 บาท ถุงไม่มีนะคะ โทษทีค่ะ
นี่ใส่ไปกับ จะบอย